พัทยาทริปนี้นะคะ เราไป The Glass House พักที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรามาทิสรีสอร์ทพัทยานะคะ แล้วก็มีไป Under Water World Coco Beach กินข้าวเย็นที่ร้านปูเป็นและตบท้ายด้วย มองช้างคาเฟ่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 3Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ วันนี้ 3chi จะไปเที่ยวพัทยา ใครจะไปพัทยาบ้าง puchi ใช่ไหม kinchi ไปพัทยาไหมคะ
ยาด้วยอ่ะ kinchi ไปพัทยาครับ
nachi
nachi ก็ไปพัทยา
ไปพัทยาไหมลูก
เย้แล้วเย่ก่อน
เดี๋ยวไปเจอกันที่พัทยาเลยค่ะ
ได้แล้ว
หัวก็แจ๋ว
The Glass House นะครับ จุดแรกจุดแรก
ตอนนี้เรามาถึง The Glass House นะคะ นี่นั่งรถเข้าไปด้วยนะ เพราะเขาเหมือนที่จอดข้างหน้าเขาบอกว่ามันปิดปรับปรุงนะคะ ก็เลยเขาให้มาจอดตรงลานข้างหน้า nachi ลูก ชอบไหมคะ nachi ไม่เคยนั่งกับตื่นเต้น ตอนนี้นะคะเราเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จจาก Glass House The Glass House ใช่ปะชื่อ The Glass House เสร็จแล้วนะคะ วิวดีมาก ร้านใหญ่มาก อาหาร ถ้าเป็นอาหารไทยอ่ะ คือแบบ ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ แต่ว่า ถ้าเป็นพวกสปาเกตตี้อาหารฝรั่งอ่ะโอเคอยู่นะ แต่ว่ารอนาน อ๋อแล้วก็ราคาแพงมาก แต่วิวดี ให้อภัย มาเสียตังค่ากินวิวได้ โอเคค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวเข้าโรงแรมแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรามารีสอร์ทจอมเทียนนะคะ พัทยา มาจองเป็นห้องอะไรนะ resident ครอบครัว ราคาถูกมากเลย ก็คือคืนละมัน 2,000 มาจองมา 2 คืนก็คือ 4,100 บาทเองอะรวมอาหารเช้าแล้ว แล้วก็ใช้โปรของรัฐบาลเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปดูห้องกันเลยมาจองเป็นแบบห้องแบบ resident ครอบครัวนะคะ นี่ ก็คือมี ห้องที่เป็นเตียงสองชั้นแล้วปิดประตูได้ด้วยนี่ ก็โอเคนะ โอเค เป็นเตียงสองชั้นนะคะไม่อันนี้ไม่ได้แต่งอะไรก็คือเรียบๆ แล้วก็มีห้องนอนอยู่ฝั่งนี้ ห้องนอนใหญ่ เตียงใหญ่โอเค อันนี้ที่วางกระเป๋า ห้องน้ำ มาดูห้องน้ำชี้
เอาลงไปก่อน
ห้องน้ำโอเค ก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ คือไม่ได้ คือห้องเขาจะแบบตกแต่งแบบเรียบเรียบแต่ว่าก็โอเคละค่ะ กว้างดีเนาะ มาดูห้องรับแขกหน่อย ก็มันเรียบจริงแหละ ไม่มีอะไรเลย ก็โอเค ห้องเรียบๆโอ้ มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้พอดีเลย เดี๋ยวให้เฮีย puchi กับเฮีย kinchi ไปเล่น
โอ้เก่งจังเลย โอ้โอ้มีมินเนี่ยนมา มันเป็นยังไงนะ puchi มันเป็นยังไงนะ
บอกว่ามีคนอยู่ข้างใน
มันมีคนอยู่ข้างในเหรอ
เห็นแล้ว
กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีแผน จะไปอควาเรียมนะ แล้วก็กะว่าจะไปไหนอะ ไปคาเฟ่ที่หนึ่งไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Under Water World พัทยานะคะ ค่าบัตรเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ 250 เด็กถ้าสูงเกิน9เอ้ย เด็กสูง1อะไรนะ 90 ถึง 130 อ่ะ 150 บาท แต่ถ้าต่ำกว่านั้นไม่เสียตังค์ ไป ไม่ตื่นเต้นจังเลย เอามากินมา มาเห็นแล้ว ข้าวแฟด อ๋อ มันคือปลาไหลเหรอ กระเป๋ากล่องนี่ไง
อ๋อ นี่มันทำมันเรียนเหมือนกับไอ้นี่เลย
แจ๋วดิ ดูปากมันดิ โหดูโดนแสงดิ วิบวับวิบวับโอ้สวยอ่ะ เป็นสายรุ้งเลย โมงเลยค่ะ นี่มันเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ นี่ ว้าวปะเด็กๆว้าวไหมคะ ยาวไหม nachi ชอบไหมลูกโอ้ nachi ชอบ มันก็ยาวอยู่นะ ครับ
ปลาฉลาม
อุโมงค์ปลาฉลาม
มือก็เหนือ
เย้โห ตรงนี้นะคะเป็นอุโมงค์ที่2นะคะ เป็นอุโมงค์ปลาฉลามนะเอ้ยอุโมงค์เขายาวเหมือนกันนะ เมื่อกี้อันแรกแล้วก็มีอันเนี้ยก็ยาวดีเหมือนกัน
อุ้ยเร็ว
วู้ วู้วู้วู้
กลัวอะไรอ่ะ
shark shark
เข้ามาปุ๊บสัญญาณไม่มีเลย
nachi อีนิ่ง โอ้ตัวใหญ่มากเลย ฮึ ตัวใหญ่กว่าnachi อีก โซนนี้นะคะเป็นอุโมงค์ของ Giant of Siam Zone ไป อ๋อเหรอเนี่ยมันจะมีปลากระเบนราหูอยู่ตรงไหน อ๋อคือจืดเหรอ รู้ได้ไงอ่ะ อ๋อ มาดูเร็วเขามีให้อ่ะ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากอ่ะ
ไหนปลาไหล
โอ้นี่ปลาช่อน
ไม่ใช่ปลาไหลลูก
ปลาช่อนอเมซอนครับ
มีปลาไหลอยู่นั่น
<laughs> เออ ดูเทียบกับคนดิ เห็นปะโอ้เนี่ยเขาให้คนที่ให้อาหารอยู่อ่ะ คนแบบดูจากตรงนี้แล้วดูเหมือนตัวเล็กกว่าปกตินะ แสดงว่า ปลาจริงๆมันต้องตัวใหญ่มาก ครบแล้วนะคะที่ Underwater World นะคะพัทยาก็จริงๆโอเคนะ แต่ว่าเก่า แต่ว่าเดินเข้าไปข้างในแล้วก็ก็โอเคแหละไม่ใหญ่มาก ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อื่นนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Sketchbook Art Cafe นะคะก็คือเป็นแบบ art อะมีรูปเต็มไปหมดเลยทั้งร้านเลยแล้วก็แบบเก้าอี้ตกแต่งแบบเหมือนโต๊ะนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูน่ารักดีนะคะ แนว art อะดีแล้วก็ถ้าเป็นแบบว่า พวกกาแฟก็โอเคนะรสชาติโอเคอร่อยเลยแต่ว่าอาหาร รสชาติโอเคแต่ว่าราคาก็จะสูงนิดนึงค่ะ ก็โอเคนะ น่ารักดี ตอนนี้เรามา Kids Club กันค่ะ พาเฮียเฮียมา Kids Club กันนะคะ คือน่ารักดีนะ เหมือนแบบบ้านอะไรสักบ้านหนึ่ง มีอะไรบ้าง มีสไลเดอร์ใช่ไหมครับ Kids Club มีอะไรบ้างครับ
M E S S E T
ฮะ อะไร
Sunset
แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง
พอยังพอแล้วมั้ง
B B B E A
บีชเหรอ
C H V Y
มา puchi กินหมดเหรอลูก
D G
น่ากินไหมลูก
064 ค่ะ
ชิ
287 8556
กระต๊อบมีป๊อก
เดี๋ยวล้ม ไหนดูหน่อยโชว์หน่อยว้าว
พี่จะจัดปิกนิกแล้วนะครับ
เอาเลย เมื่อกี้นะคะ เราเช่าชุดปิกนิกนะคะ มาจากร้านโคโค่บีชนะคะ ที่เป็นแบบร้านไอติมนะคะ แต่อันเนี้ยค่ะวันนี้เขามีแต่ชุดเล็ก ซึ่งชุดเล็กของเขาอ่ะ ก็จะมีแค่น้ำ อิตาเลียนโซดาแค่2แก้วนะคะ ก็ เช่ามาเช่าคือร้านเขาอยู่ในซอยใช่ไหม ก็คือพอเช่าเสร็จก็ต้องออกมาตรงหน้าหาดเองแล้วเขาไม่มีที่หน้าหาดให้นะคะ ก็เลือกนั่งตามสบายเลย แต่ว่า เขาเรียกอะไรนะ ต้องเอาไปคืนก่อน6 โมงเย็นเพราะร้านเขาปิด6 โมงเย็น โอเค
ราคา
ฮะ
ราคา
ราคาอันนี้450 บาท แล้วก็ค่ามัดจำ500 บาท วันนี้นะคะเราจบ ปิกนิกที่ชายหาด
โอ้ย
ด้วยตบท้ายด้วยไก่ย่างนะคะ
ที่ กดขายเลยแล้วเจออะไรเก็บ
คือวันนี้ที่ชายหาดแบบเฮ้ยเย็นมาก
ไปแล้วก็
คือแบบลมพัดเหมือนแบบลมหนาวมาเลยอะ
ขยะเลย
ลมดีมาก วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็คือคนแบบน้อยๆเลย ดีมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกันนะคะไปเจอกันที่ร้านเลย เราวาร์ปมาที่ร้านปูเป็นแล้วนะคะ นี่ดูเด็กๆถ่ายรูปกับปูยักษ์อยู่นะปะ เฮ้ย โคตรสด เฮ้ยมันสดจริงๆ สุดยอดอ่ะเฮ้ยจริง
มันติดอะไรไม่สนไม่รู้จะพูดภาษาอะไรแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันสดมากจริงๆ เนื้อแบบ เด้งๆดึงๆไงไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจริงอ่ะ หมึกไข่ย่างเดี๋ยวอุ้ย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโหเผ็ดแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวตกน้ำจิ้มซีฟู้ด
จุดอีนี้
อร่อย น้ำจิ้มแบบ
ละมุนเหรอ
ไม่น้ำจิ้มมันอร่อยอ่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ เออไม่รู้ดิน้ำจิ้มอร่อยดีอ่ะแล้วหมึกแบบ
โน
มันไม่เหนียวอ่ะ เอออร่อย สดสดสดชัวร์ อันนี้นะคะปลาจาระเม็ด ทองนึ่งซีอิ๊ว
นะ
เออเนื้อดี
เนี่ยเอาปลาให้กินโอ้
เนื้อดี แต่ต้องกินกับข้าวนะ
500นะลูก
เกินไปอ่ะ
คือมัน ซีอิ๊วมันเค็มมันต้องกินกับข้าว
ป๊าห้ามเอาอันนี้เข้าไป
แล้วใส่อะไร จะเอาน้ำอย่างเดียวเหรอ
สปาดีอ่ะ
เฮ้ย
ต้องกินกับข้าวถึงอร่อย เมื่อคืนนะคะที่ไปกินร้านปูเป็นมานะคะเออโอเคมากเลยนะค่าอาหาร 2,200ถูกกว่าวันแรกที่เราไปกิน The Glass House ด้วยนะแล้วก็แบบของดี ของสดค่ะ อร่อยแนะนำให้มากินกันเลยนะคะแล้วตอนนี้หม่าม้า เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะคะวันนี้เป็นวันจันทร์นะ หม่าม้าก็กำลังจะไปมองช้างคาเฟ่นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ คาเฟ่เลยค่ะ เราอยู่ที่หมู่บ้านช้างพัทยานะคะ ก็คือจะมีมองช้างคาเฟ่อยู่ข้างในนี้ด้วยนะคะ ก็ค้างเข้ามานะ เขาก็จะมีแบบให้บริจาคค่ายาค่าอาหารช้างแล้วแต่ศรัทธา แล้วก็ อันนี้จะเป็น ให้อาหารช้าง100 บาทนะคะ คือเหมือนแบบ ก็จะมีแบบไหว้พระพิฆเนศอะไรด้วยนะ ตอนทางเดินเข้ามาเนี่ย ปาไปให้อาหารช้างกันค่ะ เออ <laughs> ตกใจเลยเอาอันเล็กดิ nachi มา โอ้ย อ่ะให้ก็เอาเมื่อกี้เฮียให้ไปหมดเลยเหรอ
แล้วถือมา
เออ <laughs>
มาเร็วดูให้น้องน้องให้นะ ดูให้น้องให้นะคะ ถือ
nachi ป๊าป๊าอยู่ไหนลูก nachi ป๊าป๊าอยู่ไหน ตอนนี้เรากลับจากมองช้างคาเฟ่แล้วนะคะ ก็หมอม้าจะบอกว่ามันดีมากๆเลยนะ มุมถ่ายรูปก็เยอะนะ แล้วก็มีการแสดงด้วยมีสัตว์เยอะแยะเลย นี่ nachi ก็ไปนั่งช้างมา โอเคไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็คือว่ามันเหมาะกับทุกคนในครอบครัวจริงๆนะคะ ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย พัทยาทริปนี้นะคะ ก็เราไปพักที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรามาทิสใช่ไหม โรงแรมนี้คือราคาถูกมาก เป็นโรงแรม4ดาวนะ ก็โอเค คือแต่งอะไรก็เรียบๆหมดเลย คือมันไม่ใช่ไม่ดีนะ คือมันดีในราคาที่แบบ ราคาถูกเนี่ย คือถือว่าดีมากสำหรับราคานี้ แต่ว่ามันเรียบไปไง คืออย่างสามชีเนี่ยก็ออกแนวกลัวนิดนึง คือมันไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย แบบในห้องที่เป็นเตียง2ชั้นน่ะ puchi ก็ไม่กล้านอนนะ ก็ต้องมานอนเบียดๆกันในห้องใหญ่นะคะ ก็เหมาะกับครอบครัวนะ แต่อาจจะไม่เหมาะกับเด็กเล็กๆเนาะ โอเค แล้วก็ที่หม่าม้าบอกว่าที่เราไปโคโค่บีชนะหม่าม้าไม่เคยคิดเลยนะว่าจะไปไอชายหาดพัทยาที่มันเป็นแบบ เหมือนเป็นไม่ได้เป็นแบบหาดส่วนตัว คืออันนี้มันเป็นหาดส่วนรวม คือเขาก็ให้แบบเอาไปแบบปิกนิกตรงหาดตรงนั้น เอ้ยแต่แบบเฮ้ยถ่ายรูปออกมาแล้วดี มันก็คือไม่ได้แย่อย่างที่เราคิด คือมันดี โอเคค่ะ แล้วอีกอันนึงนะคะที่หม่าม้าบอกว่ามันดีคือมองช้างคาเฟ่นะคะ คือมันเป็นแบบคาเฟ่ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวได้จริงๆอ่ะ น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็เราดูกันได้ในคลิปเดี่ยวๆคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะหม่าม้าลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ 3 Chi Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย